อ้าวนี่มันก็เดินได้นี่ลอกเหล่านี่ว่า เดินได้
อุ้ยเกี่ยวปลา
เออเดินได้นี่ข้างบนล่มด้วย
กดไปแรงๆปัดไปเลย มันมึงกำไข่อ่ะ
จำไข่ดาว
นายเบสโชว์ตัวแรกก่อน งัดโชว์เลย
ได้เลยจ้า
นะ
ครับ
โชว์เหยื่อก่อน
นะ เหยื่อ
อ่า
มงคลชาแนลครับ มาดูกันครับว่าจะไวขนาดไหนไม่ใช่เหยื่อมันก็ไม่กินด้วยนะ
เนาะจริงดิ
บอกเลยจริง ต้องมีเหยื่อมีเหยื่อล่อๆมัน
ทำไมมองไม่เห็นทุนเอา
มองเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
กล้องเยอะขนาดนั้นต้องจะมีแล้วแหละ
เอาแล้ว
ทำไมกล้องเราเยอะงั้นนะ เห็นไหมมันไวไหมเหยื่อไงพี่
ตัดทุนเหรอ
เหยื่อโคตรแรงอ่ะกินมันแรงไง
มันต้องให้ลงไปก่อนหรือว่าอะไร
อะไรนะ
ทางเดี๋ยวก็มาได้แล้วมั้ง
เอานะเอานะเตรียมไว้นะ
กินล้ำดูเปล่า
เอาให้ชัวร์หน่อย
สงสัยไว้สงสัย
เอานะเอานะอยู่อยู่แล้ว
เฮ้ยของจริงว่ะ
อืมของจริง
โอ้โห
ของจริง
เกี่ยวตาด้วย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเนี่ย
<laughs> เออหมายเด็ดหมายเด็ด
โอ้มันเข้าเยื่อไงแล้วก็ไปเกี่ยว
เออ นี่นี่ตกรวมกันใช่ไหม รวมรวมกันจากคางเดียวเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยสองสอง
ไหนกระชังอ๋อกระชังเบสอันเล็กนู่นนะ
ทรมานปลาใช่ปะ
อ๋อโอเค กระชังเราเยอะกว่าว่ะ
ไอ้จะเอาเอาซ่าด่านมาที่ด่างเข้านะ
กระชังมงคลอยู่นี่นะ วันนี้เราอยู่ที่หมายชาวบ้านนะ
ให้มึงดูมัน
เขาเปิดให้ตกฟรีนะครับก็เป็นเปิดชั่วคราวคอยเคลียร์ปลาออกนี่ของผม <laughs> เป็นปลาแดดเดียวล้วนๆนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายตั้งแต่แรกนะครับเราก็ตกมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ เที่ยงๆนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองโมงนะ โอเคก็ ผมตกเป็นของขอนะครับผมงานง่ายๆวันนี้ไม่รู้จะจะถ่ายยังไงให้ท่านผู้ชมดูให้มันมีความเพลิดเพลินเพราะว่า ปลาไม่มีความตื่นเต้นนะครับเป็นปลาแดดเดียวล้วนๆนะครับ แล้วก็ไม่ใช่หมายหมายฟรีนะเป็นหมายที่มีเจ้าของนะครับเนี่ยมีเจ้าของ แต่พอดีเขาเปิดให้ฟรีนะครับเขาตกกันมาสองอาทิตย์แล้วผมเพิ่งจะรู้นะครับไม่รู้ใครจะปิดวันไหนนะ ก็ตอนแรกผมก็ตกเป็นเหยื่อผมเนี่ยหลังๆก็ขี้เกียจละนะ เพราะว่าธรรมชาติมันกินเหยื่อธรรมชาติ เราก็เลยเอากุ้งตกนะครับ ซึ่งมันก็ไว ไวมากเลยนะครับกุ้งตก อันนี้ผมเกี่ยวกุ้งตกให้ดูนะเดี๋ยวค่อยเกี่ยวเหยื่อเพียวๆให้ดู ครับอันนี้กุ้งนะ
กูอยากได้แม่ผู้ชายว่ะ
มึงที่ไหนหลงขอตังค์แม่มึงยี่สิบบาทไปตลาดเถอะ เฮ้ยเบาเว้ยเบาเว้ย
พอตกโชว์ปลาหายถ้างั้นโอ้
ปลาไม่เพี้ยน
นี่นะ
ไม่ได้ก้อนหินเปี้ยงหรอก
นี่ครับมันจะเป็นไซส์นี้ตลอดเลย ใช้เดียวเดียว ซึ่งมันกินไวกินมันมากนะครับ
ไปอะดีที่สุด เอารถเครื่องไปอุ้ย มาแล้วว่ะปลามงคล
มันก็ใหญ่สุดแค่นั้นแหละ
อุ้ยไม่ใช่มันมีปกติปกติ
ไม่ผิดพี่ก็มีตัวแค่นั้นน่ะ
ใช่หรอ
เออ
ไม่มีอ่ะไม่มีเนี่ย
จริงเปล่าโอ้ยหือว่ะ เฮ้ย โอ้กำลังดูอันนู้นอยู่
โอ้ยปลาเลยหัวโตเถอะวะ
เบสได้ตัวใหญ่มาเฉยเลยเฮ้ยนี่ใหญ่สุดในงานนี้เลยนะครับ
ในบ่อเนี้ย
ฝ่ามือพอดี เฮ้ยไม่น่าเชื่อมันมีตัวแค่นี้ด้วยวะ
โอ้ยได้ได้มัน
มันมาจากไหนวะ ปกติจะมีไซส์เด็ดเดียว
พรุ่งนี้ไม่พลาดจ้ะ
อืมแน่นอนแน่นอนเอามั่งเรา
กูมีกูมีแรงฮึกเหิม
<laughs> มีแรงแค่เพื่อนวะเรา ตอนแรกว่ามันเงาๆนะครับมีแต่ไซส์เดียวเบสจัดไซส์เมื่อกี้มา ไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราตกเหยื่อเราด้วยนะครับแล้วก็ตกกุ้งด้วยครับเพื่อความไว เหยื่อเราเป็นตัวล่อล่อให้ปลาไม่ไปไหน เหยื่อเรามงคลชาแนลปัดเหยื่อใส่เม็ดนะครับบางทีมันก็มากินเหยื่อ แต่ว่ากินกุ้งไวกว่า ต้องยอมรับความจริงนะเราโม้ไม่ได้นะครับ ต้องยอมรับความจริงนะครับหมายธรรมชาตินะครับ ตกอย่างนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ตกตะกร้อนะครับตกหลิวครับ เหมือนจะโดนนะเหมือนจะโดนนะครับเนี่ยของเรามีแต่ไซส์เดียวตลอด <laughs> เรามีไซส์เดียวตลอด ไซส์แบบเบสไม่มี ตั้งแต่เช้าเบสก็ได้ตัวแรกแล้วนะครับที่ตัวใหญ่ ไม่มีใหญ่กว่านี้แล้ว
มีไหมผมจะได้เปะ
เออมันมีตัวใหญ่ลงมาได้ไงวะ
มันตัวเดียวในบ่อด้วยนะ
เออ
นี่อีกตัวละ
<laughs> ตัวเล็ก
ได้สัมผัสปลาไหมไอ้เนสแต่กูเนี่ยเฮ้ยกูเป็นกูเยอะมันมากกูบอกไว้ก่อน
เบสมันเบสมันตกไม้ตายใช่ไหม ได้ตัวใหญ่อะ
นี่หมอขนมโมละ
ตัวเล็กจังเลยนี่ครับมีแต่ตัวไซส์นี้นะเดี๋ยวผมไปถ่ายเบสให้ดูดีกว่า นะจะได้ซูมทุนให้ดูด้วยนะครับจะตั้งกล้องถ่ายทุ่นเองยากครับเพราะว่าปลามันดึงทุ่นไปทุ่นมานะ มันไม่เหมือนตกเหยื่อนะครับ มันอม กุ้งแล้วก็ลากเลยลากไปลากมา ตามตามทุ่นไม่ทันหรอก ใช้มือถ่ายคนหนึ่ง เดี๋ยวขออีกตัวก่อนนะ ฟึบ
เข้ามาแล้วก็จบแล้ว ทำอะไรไม่ได้ เยอะให้มันเยอะให้จริงเถอะ
ใครเดินเข้าเข้ามา
เออให้มันเยอะให้จริง
อืม
ตัวดีนะพี่ฝน
ฮะ
ตัวดีนะ
ก็ดีอ่ะดิไม่รู้จะท่ายังไงวะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ตกปลาไงไม่ได้ปลาใช่ไหม อ้าว กี่ตัวแล้ววะ อมด้วยจมด้วยเนี่ยเหมือนจะแรงดีทุกทีแล้วเกี่ยวมาเนี้ย
เป็นเหยื่อรอเลยเนส
อ่าตอนนี้ก็ สี่โมงครึ่งแล้วนะครับตกไปตกมาก็ไม่ได้ถ่ายยาวเด้อ เพราะว่าเราก็ทำเวลาเหมือนกัน นี่ผลงานผมนะ จากเมื่อกี้ที่ไทยดู <laughs> ตอนนี้มีเท่านี้แล้วนะครับ ประมาณ ห้าโลได้นะห้าโลนะครับปลาแดดเดียวล้วนๆนะครับ ไปไปดูของน้องๆกันน้องเบสนะครับ เบส แล้วก็จับจับเลิกตกไปแล้วจับให้ล้านตกนะ
ไม่ไหวแล้วมันได้
ไหน
ไหวเยอะเกิน
เยอะเกินเฮ้ยดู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 
ไหนไหน
ดู
โชว์อีกแล้วเหรอ
โอ้โหลงทีเลย
อืมเบสจะโชว์นะครับมาเอาเอายังไม่ได้ซูมเลย
โอ้
มาแล้วครับมาเรื่อยๆนะ นี่กระชังเบสก็จะเป็นกระชังบกอย่างนี้นะ เต็มปะ
เต็มนะครับผม
เต็มยัง
เต็มครับ
อุ้ยไม่ธรรมดาครับ
รอเนี้ยต้องรีบกลับแล้วจะ
ครึ่งหนึ่งนะ
นั่ง
ครึ่งอุ้ยมันเยอะนะ
เยอะ
อุ้ยมันใหญ่อยู่
ยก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 ดูดิโคตรหนักอ่ะ
เออได้ได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องมันเบลอๆวะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อืมลืมดูเลนส์กล้องกล้องเบลอ มาดูสักช็อตก่อนกลับบ้านแล้วกันนะครับ ของทุนเลยนะซูมพร้อมกันเลย ของน้องนะ น้องกับเบสประชันกันนะ
ดูนะครับเดินเดินแล้วเดินแล้วพี่เดินแล้ว
ยุบอ่ามานี้
เดินแล้วครับผม
เฮ้ยเอาแล้วนะ เอาแล้วเหรอ
มันติดนี่มันไม่ใส่เหยื่อพี่พี่มงคลมันไม่ค่อยกินเลย
อืม มันต้องมีเหยื่อเราอ้อยด้วย
ใช่มันมีเหยื่อพี่ด้วย
อ้อยปลาเข้านะครับ
ใส่เหยื่อพี่นะ
แต่ตกจริงจังต้องตกตะกร้อนะ
อ่า
ดูทุนหลาน
ปึ๊บ
เบสวางใกล้ๆกันหน่อยมองง่ายๆหน่อย
ใช่ใช่พี่ใช่เยี่ยม
ใกล้ๆกันหน่อย
พี่
โอเค เนี่ยความเพลินนะครับ
อุ้ยเอาเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ลงลึกเกิน
อืมโผล่แค่หัวปิ๊มๆเอง
เป๊ะ อืมกินเลยเหรอ
เฮ้ยมีอาการเลยเหรอ
โอ้โหเดินเลยดีกว่าพี่
ของเบสเนี่ยนะ
จริง
ยังยังยัง
อือหืออือหือ
ตอกอยู่เลยใจเย็นๆชุบอู้โดนครับมามาแล้ว
อือหือ อยู่ดิครับอยู่ดิครับ แหม
นี่ความมันก็ประมาณนี้ทั้งวันนะครับผมก็เลยไม่มีกระจายจะถ่ายคลิปนะครับ เพราะมันมีตัวแค่นี้แหละ <laughs> เราก็เลยวันนี้ลงคลิปสั้นๆนะดูดูของจ๊าบก่อน
อร่อย
ของจ๊าบนี่นะ
ยกได้เลย
โยนทิ้งเลี้ยงเยอะ
โอ้ ได้เท่าเบสนะหรือน้อยกว่าวะเหมือนจะน้อยกว่านะ
อืมน่าจะน้อยกว่า
น้อยกว่าของเบสนะแต่ของผมมาเยอะของผมเยอะมาก
อ่อนอ่อน
โอเค
ไม่อ่อนนะครับแต่เกียร์ตก
ขี้เกียจตกนะมันมีไซส์เดียวมันไม่ได้ตื่นเต้นนะคนตกชิงหลิวก็อยากได้มีแบบ
ครับ
ไซส์แบบสลับสลับกันบ้างให้ได้ตื่นเต้นนะนี่มันผมก็เห็นจะงัดมาไซส์เดียวไซส์เดียวเลยแต่ผมเอากลับบ้านไปให้ทางบ้านทำนะโอเคสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับเป็นหมายของชาวบ้านนะก็ไม่ได้เปิดเผยนะครับหมายนี้เขาให้ตกปลาออกนะครับเดี๋ยวเขาก็ปิดแล้วนะมาสนุกสนานกับน้องๆหน่อยนะครับโอเคเอาอีกแล้วโชว์อีกแล้ว
สี่โลแล้ว
<laughs> ปลาแมวปลาแมว